คบคนแบบไหนจะทำให้คุณสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ สวัสดีค่ะ Kru CJ นะคะ วันนี้ครูจะให้เคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ ในการเลือกคบคนที่จะทำให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ สิ่งแรกคนที่คุณจะคบเนี่ย เขาจะต้องเป็นคนที่คิดบวกค่ะ มีความคิดที่บวกนะคะ มองหาแต่โอกาส มองหาแต่มองมองหาแล้วก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ทางด้านบวกหมด คนพวกนี้เขาจะมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจโอกาสในการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ เขาจะไม่เอาเวลาไปติฉินนินทาเสียเวลาประมาณนั้นนะคะ เขาก็จะมองแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่สวยงามและโอกาสเขาก็จะมองเห็นค่ะ ส่วนข้อที่สองเลยเนี่ย เขาจะต้องเป็นพวกที่มีเป้าหมายค่ะ ถ้าคุณไปคบคนที่มีเป้าหมาย คุณก็จะมี direction หรือทิศทางที่ชัดเจนนะคะ ไม่เดินสเปะสปะไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำไปเพื่อให้สู่เป้าหมายค่ะ คนพวกนี้จะสำเร็จเร็วมากเลยนะคะ ส่วนข้อที่สามเลย คือเลือกคบคนที่มีพลังบวกอยู่ในตัวค่ะ คือเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีแต่พลังบวก คิดบวก ทำบวก คิดอะไรได้ เห็นอะไรดีก็ลงมือทำเลย คนพวกนี้เขามีพลัง มี energy สูงมาก ถ้าคุณไปอยู่ใกล้พวกเขาเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าตื่นตัวนะคะ คุณก็อยากจะทำ อยากจะลงมือทำ อยากจะทำอะไรให้สำเร็จเหมือนกับเขา เพราะฉะนั้นคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วแล้วค่ะ นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับสำคัญนะคะ ในการเลือกคบคนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ วันนี้ Kru CJ มาให้เคล็ดลับเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงช่วยกันกดติดตามเพจ Kru CJ ด้วยนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ Kru CJ ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย